สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนไปประกอบชั้นวางสกินแคร์ของมิวนะคะ ที่เพิ่งสั่งมาจากในแอป Shopee นั่นเองนะคะ ก็มาในราคา 119 บาทเท่านั้นนั่นเองนะคะ จะมีความยากง่ายยังไง แล้วก็ต่อยังไงบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเราจะมาเปิดกล่องดูนะคะว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้มิวแกะมาส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้แกะข้างในนะทุกคน แค่เปิดดูเฉยๆว่ามันถูกสีถูกอะไรหรือเปล่าอะอันที่หลุดออกมาอันแรกเลยน่าจะเป็นแบบลิ้นชักเนาะ ในรูปเนี่ยคือมิวคิดว่ามันเป็นกล่องกระดาษเว้ยแต่คือปรากฏว่ามันเอามาให้เนี่ย เป็นไม้นะคะเหมือนไม้อัดนะทุกคน เห็นไหมมันไม่ใช่แบบหรือว่าเป็นไม้อัดทุกคนแต่ว่าทำสีให้เป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นลายเหมือนลายแบบทำเป็นลายไม้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะแล้ว <laughs> ยังไงดีวะเนี่ยเริ่มตรงไหนดีเนี่ยอ่ะดูรูปกันก่อนละกันนะคะว่าเขาก็จะมีแบบแผนมาให้ประกอบกันอย่างนี้นะ มีชิ้นส่วนตรงนั้นตรงนี้มาให้นะคะแล้วจะมีวิธีประกอบออกมาให้นั่นเองอันนี้จะเป็นกระจกใช่ไหมที่เขาบอกโอ้ตายแล้ว กระจกนี่จริงเหรอเนี่ย เอ้ย ต้องลอกแผ่นปะถึงจะเงาเอ้ยใช่ใช่ถูกแล้วโอ้ยเกือบโง่เนี่ย <laughs> มันต้องลอกถึงจะเงานะทุกคนที่ประกอบอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นไม้อัด ที่มาในแบบเขาฉลุมาให้แล้วเรียบร้อยทุกคนก็แค่ประกอบแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ยากนะมิวคิดว่า <laughs> เราจะเอาออกมาทั้งหมดก่อน ตะกี้มีอะไรขาวๆนะ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ คือวงแหวนอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะใช่หรือเปล่านะจ๊ะ จากที่มิวทำความเข้าใจอยู่สักแป๊บหนึ่งนะคะคือพอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วนะคะว่ามันหมายถึงอะไรนะคะนี่ เราตอนแรกเราจะต้องดูเลยว่าอ่ะตัวนี้นะคะคือหมายเลขอะไรกับอะไรนะคะแล้วก็เอาแต่ละหมายเลขเนี่ยมาประกอบกันแค่นั้นเองทุกคนไม่ยากเหมือนต่อจิ๊กซอว์นะคะความรู้ที่เรามีเนี่ยตอนนี้แต่ตอนนี้มันหลายชิ้นมากเลย <laughs> อ่ะเรารู้แล้วตรงนี้ว่าอียางขาวๆเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะคะทุกคนอียางขาวๆเนี่ยน่าจะเอาไว้กั้น ไม่ให้มันเลื่อนหลุดนั่นเองนี่เห็นไหมเห็นไหม นะคะถึงเป็นภาษาจีนแล้วก็พอดูรูปแล้วก็พอดูได้นะคะเดี๋ยวเรามาทำการ หาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนกันดีกว่านะคะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนกันบ้างนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนใดๆกันแล้วแต่นะคะเราก็ทำการ เรียงตัวนี้แล้วนะคะแต่พบว่าคือมันก็ไม่ได้เหมือนกับตัวนี้ซะทีเดียวนะก็คืองงเหมือนกันว่าตกลงมันใช่หรือเปล่าอะอย่างตัวนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ มันไม่ตรงกับรูปที่เราแบบดูอะทุกคนแต่ก็คือไม่รู้ว่าประกอบมาแล้วมันจะแบบโอเคไหมอะไรไหมแล้วเราก็แยกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่แบบซ้ำกันนะคะแบบนี้นะเอามาวางไว้ด้วยกันก่อนนะคะ แล้วก็มีชิ้นนี้ด้วยที่เป็นเศษๆ <laughs> เอามาอ่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราจะมาทำการประกอบลิ้นชักก่อนละกันทุกคนนี้เราดูแบบแล้วนะคะด้วยความสามารถของเราตะกี้นี้นะคะแล้วก็มาประกอบกันคร่าวๆนะจ๊ะ โดยเอาอันนี้นะคะออกมานะแล้วก็ ต่อด้วยอันนี้นั่นเองนะชิ้นส่วนนี้แล้วก็ยัดเข้ารูมันก็แค่นั้นนะคะประมาณนี้มันก็จะแบบชิ้นส่วนที่แนบกันสนิทแบบนี้นะจ๊ะอีกชิ้นส่วนหนึ่งมาอ่ะ การแนบมาเป็นลิ้นชักลิ้นชักน่าจะง่ายหน่อยนะคะทำลิ้นชักก่อนละกันนะคะเล็กๆ ต่อไปทางหัวเนี่ยคือเราแน่ใจแล้วว่าตรงนี้คือตรงหัวมันแน่นอนนะคะแล้วก็มาประกอบกันโอ้ยโอ้ย มันไม่มียางก็จะหลุดอย่างเงี้ยนะทุกคนอันนี้นะคะนี่คือลิ้นชักอันแรก ได้แล้วชุบชับแบบนี้อ่ะลืมข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเป็นอันไหนนะอันนี้อ่ะทุกคนข้างหลังเป็นอันนี้นะคะก็มา ประกอบเข้าไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอายางขาวๆตะเกียมามัดนั่นเอง มาแนบไว้ มารัดไว้ให้มันแบบเข้านะคะรัดน้องยางกันนะคะ นะวงขาวๆแบบนี้นะคะเขาจะมีตัวรั้งไว้แบบนี้ นี่แค่เอาเข้าไปแค่นี้เองนะ ตะกี้แกะถุงถุงกระจายเลย จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามว้าย หวีดเฉย วันนี้ฉันต้องได้ลิ้นชักใส่สกินแคร์จ้า อ่ะนี่ได้แล้วข้างหน้าข้างหลังนะคะ ขอแค่มีตัวรั้งเอาไว้มันก็จะไม่หลุดเหลว อ่ะนี่ทุกคนได้แล้วลิ้นชักอันแรกของเรานะคะ ไปประกอบกันมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นลิ้นชักอัน2อันนี้นะคะแล้วก็มีอันเล็กอีกอันนึงด้วยนะจ๊ะเป็นลิ้นชักแบบที่อยู่ด้าน ซ้ายด้านขวาล่างตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะนี่อันนี้นี่นั่นเองนะคะก็ไปประกอบมาก็คล้ายๆกันนะคะทุกคน นะเดี๋ยวเราจะมาประกอบแบบตรงฐานตรงนี้แล้วนะคะน่าจะแบบใช้เวลาพอสมควรนะจ๊ะเริ่มจากอะไรดีอะ เริ่มจากที่เราเห็นแบบชัดเจนเลยก็แล้วกันนะคะนั่นก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะพื้นข้างหลังค่ะหมายเลข9ก็ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะคะหมายเลข9แล้วจะมาต่อกับ ตัว หมายเลข11อันนี้นะคะซึ่งหมายเป็นหมายเลข11นะซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง อ่ะมาทำการ ต่อกันนะคะจะงอยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ2รู นี่ทุกคนได้แล้วนะคะแล้วก็ทำการยึดด้วย ยางนั่นเองนะคะ ให้มันหนาแน่นไว้ก่อน ยึดไว้แบบนี้นะคะหมายเลขตัวนี้แล้วกันนะคะ17ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะจะมา ต่อ ดูช่องให้มัน ต่อได้นะจ๊ะอ่ะ โอ้ยรัดไว้ก่อน นี่16 16ซึ่งเป็นหมายเลขอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะก็จะเป็น อันนี้ อ่ะลองดูการประกอบมันไม่ได้เหมือนแบบตัว รูปภาพอ่ะเราก็เลยงงว่ามันใช่เลขอันนี้แน่เหรอวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูต่อยังไง เอ้ยใช่ด้วย นี่เสียบเข้าไปแบบนี้ทุกคน มันก็ได้ชั้นเป็นแบบนี้แล้วอู้ตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็หนังยางมารัดไว้เช่นเคยนะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นอันที่8นะทุกคน ซึ่งก็คือ อันนี้ นั่นเอง เกตละอันนี้ก็คือพื้นของชั้นวางนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะได้ ประมาณนี้ใช่ไหม ด้านไหนมันช่องยังไงนะ อันนี้ถูกไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ เพราะว่าตรงนี้มัน มีอันนี้เหมือนกันรูๆเหมือนกัน น่าจะใช่นะคะ ก็ยางรัดเหมือนเดิม สนุกอะทุกคน นี่มันเข้าล็อกพอดีเป๊ะเลยนะคะ เขาออกแบบมาให้แบบ ต่อง่ายอะไรง่าย แต่คือเราเข้าใจแบบยากเองแหละ <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึงนะ แล้วก็ยางรัดเหมือนเดิม นี่ได้แล้ว 13 แล้วก็ 15 15 คือตัวนี้ นั่นเองนะจ๊ะ ได้แล้ว แล้วก็จะได้ชั้น 15 15 15 เลิศเวอร์ แล้วก็รัดข้างล่าง นี่ 17 ก็คืออยู่ฝั่งนี้ อันนี้นั่นเอง อันนี้ที่เรางงว่ามันจะต่อยังไง มันเอามาผิดเนี่ยก็คือตาย อ่ะ ได้ทุกคน ได้ประกอบกันฝั่งนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว เรากำลังจะได้ชั้นวางของแล้วทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ทำการรัดยาง ต่อไปนะก็จะเป็นชิ้นที่ 14 นะคะ 14 ก็คืออันนี้ นะจ๊ะ ก็มา ติดตรงนี้ 14 มันก็จะเป็นแบบจะงอยอย่างนี้ออกมา แล้วก็อันที่ 10 ทุกคน 10 ก็คืออันนี้ เอามา ฮัชชะฮัชชะ พอดีเป๊ะ เย้ คือช่องใส่ทิชชู่ของเรานั่นเองนะคะ ตามแบบนะ ทุกคนนะคะ ต่อไปมาทำการใส่หัวลิ้นชักกันดีกว่านะคะ ก็คือมันจะเป็นน็อตกันไว้ใช่ป่ะ แล้วก็ทำการหมุนมันออกมาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ จับมันยัดใส่เข้าไป มันจะมีช่องใส่อยู่แล้วก็ยัดใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็หมุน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  ง่ายดีนะคะ ไม่มีอะไรยากเย็นเลย หรือถ้าอยากให้มันแน่นๆก็เอาตัวขันน็อตมาไขก็ได้นะ ต่อไปแล้วก็จะทำการเอาลิ้นชักเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ประกอบร่างมันนั่นเอง ลุ้นกันว่ามันจะใส่ได้ไหม โอ้ my god ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ อันนี้ด้วยชั้นล่างจ้ะ โอ้ยแกฉันมี ที่ใส่สกินแคร์ของตัวเองแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ มันน่าจะอยู่ด้านนี้เพราะว่า ลืมรัดใส่เข้าไป เอ้ย ได้แล้ว จะเป็นลิ้นชักแบบนี้ น่ารักน่ารักนะ เลื่อนได้ เลื่อนได้ โอ้ my god ได้แล้ว ได้แล้ว อย่างนี้เองเวลาจะใส่ทิชชู่ก็เอาใส่เข้าไปนะคะ อ๋อลืมไปนะคะทุกคนเราลืมติดกระจกกันนะจ๊ะแล้วก็จะมาทำการติดกระจกกันนะคะตรงนี้จะเป็นกาวสองหน้าไหมเอ้ยเป็นกาวสองหน้าจริงด้วยนะคะก่อนอื่นแล้วก็เราต้องลอกกระจกนี้ออกมาก่อนนะทุกคนเห็นไหม มันเป็นกระจกเงานี่แบบนี้เห็นหน้าเราด้วยแต่ก็ไม่ใช่แบบว่ากระจกโงอะไรแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เราก็ทำการลอกกาวสองหน้าออกมาเฮ้ยดีจังเลยตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเอาไว้ให้เรา ส่องนั่นเองนะคะเล็งให้มันตรงๆแล้วก็ แปะเข้าไป อ่ะพอตรงแล้วแหละนะสำหรับเรา ใช้ได้ เลิศเวอร์นะคะแบบนี้นั่นเอง เย้ทุกคนในที่สุดนะคะแล้วก็มาประกอบกันจนเสร็จแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นลิ้นชักอันน้อยๆแบบนี้นะคะน่ารักแบบนี้แต่ว่าในความรู้สึกของมิวนะมิวคิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะคะแบบไม่เทียบกับในรูปภาพแล้วก็ชั้นตรงนี้มันน่าจะลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงน่าจะแบบวางอะไรได้มากกว่านี้นะคะแล้วก็คิดว่ามันจะ เป็นกระดาษทุกคนแต่ปรากฏว่ามันก็เป็นแบบไม้อัดมาอย่างดีเลยนะคนแบบใช้งานได้จริงเลยทีเดียวเลยนะคะแล้วก็มาเป็นสีดำด้วยซึ่งเขามีอยู่ด้วยกันหลายสีเลยทีเดียวถ้าเป็นกดแบบตัวเลือกดูรูปนะคะก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีขาวสีแบบรวมสีลายอะไรการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทุกคนยังไงก็ถ้าใครอยากได้ที่วางสกินแคร์แบบราคาไม่แพงนะคะก็ลองดูที่ Shopee นะคะมาในราคา119 บาทนั่นเองนะคะทุกคนนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปตอนที่เขาแบบ วางเสร็จแล้วนะว่ามิวจะวางอะไรในนี้ได้บ้างนะคะนะจ๊ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะมาประกอบให้คนได้ดูแบบคร่าวๆเนาะก็ไม่ได้แบบเห็นหน้ามิวมากเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าก็เป็นเอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะอาจจะบอกว่าตรงนี้นะคะเอาไว้ใส่ทิชชู่นะทุกคนที่เป็นช่องแบบนี้นะคะตามในรูปที่มิวเดี๋ยวมิวจะขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะก็จะใส่แบบเวลาจะใส่ก็เอานี้ออกมานะคะแล้วก็ใส่เข้าไปนั่นเองนะคะประกอบได้ทุกคนคนอย่างมิวประกอบได้นะคะคนอื่นก็ต้องประกอบได้ ความยากในการประกอบก็อาจจะมีงงๆอยู่นิดนึงนะแต่ว่าถ้าดูตามภาพเนี่ยก็รับรองว่าประกอบได้แน่นอนนะจ๊ะ โอเคค่ะก็เป็นประมาณนี้กันนะคะที่มิวเอามา DIY ให้ทุกคนได้ดูนะก็ไม่ถึงกับ DIY แล้วก็ประมาณว่าลองของรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมๆกันไปนะจ๊ะเผื่อใครนะที่ต้องการหาแบบที่ใส่สกินแคร์แต่ว่าราคาไม่แพงเนี่ยก็ลองได้ที่แอป Shopee แล้วกันนะคะทุกคนมาในราคา119 บาทนั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะลองไปใส่ดูนะคะว่ามันจะใส่อะไรข้างในนี้ได้บ้างนะจ๊ะโอเคค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไว้ติดตามคลิปหน้านะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่มิวได้ประกอบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองใส่สกินแคร์ดูนะก็พบว่าคือมันเล็กกว่าที่มิวคิดจริงๆแล้วมันก็ใส่สกินแคร์ได้น้อยมากทุกคนแล้วช่องแต่ว่าช่องตรงนี้นะคะถ้าเป็นใส่แบบไอ้นี่ เป็นกระดาษทิชชู่แบบดึงออกอย่างเงี้ยก็คือโอเคใช้ได้โอเคปกตินะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบม้วนเนี่ยก็อาจจะเล็กไปนั่นเองมิวก็เลยมาไว้ข้างบนแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ น่าจะใส่เป็นแบบ พวก accessory อะไรอย่างเงี้ยได้มากกว่านั่นเองนะคะ สายชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หูฟังต่างๆอะไรเงี้ยได้หมดอะแบบสมมุติว่าจะใส่ใช่ไหมก็ เก็บไปนะคะ ได้ทุกคนแต่ว่าได้เป็นของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยมากกว่าไม่ถึงเชิงที่แบบว่าใครมีสกินแคร์ไซส์ big ไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่แบบใส่ให้ครบได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นั่นเองนะ แต่ก็เอามาใส่เป็น accessory แทนนะคะทุกคนตัว วัสดุก็ยังก็โอเคอยู่นะคะทุกคนสามารถแบบมีความว่าทนทานแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะจ๊ะนี่ใส่สกินแคร์อันใหญ่ก็ใส่ได้แค่ข้างนอกนั่นเอง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบของเล็กๆน่ารักพอนะคะ จริงๆใส่ตรงนี้ใส่ไปเลยก็ได้นะ ทุกคนที่แบบหยิบได้อะไรได้ แต่ก็ใส่เป็นทิชชู่ก็ดูโอเคนะคะ ใช้สะดวกดีนะจ๊ะ